ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกขวขวานทุกคำพูพอแล้วก็กาลังใจทุกคน่อบให้ผมมาแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ด้วยกันไปนานนะครับมิกกับทุกบคุคนับทุ่คทุกกับททับทุกคนกับทนกับทุกนกับทคนกับทุบกับ Chúng ta có thể đồng hành cùng nhau thật là lâu nha mọi người Đó à, là dễ thương luôn đúng không ạ? Bánh kem dễ thương vô cùng luôn Thế nào là an toàn rồi à, à Mí show show Mí mà. Mà. Mí hả? Mít xót Mí mày hả? Mít xót Mí mày hả? Xót mày hả? nói là rất là thích luôn á Nói cái gì vậy? Nói cái gì vậy? Nói cái gì? Nói cái gì được phục hồi quê phòi mình Ba là ta là miền à, <laughs> Ba bây giờ เอ๊ะจะมีกี่วัลยครับตัดสินใจกันแล้วนะครับตดนใจกันแล้วนะครับตัดสินใจกันแล้วนะครับัดสินกน้วนะครับิใแล้วนครตินใคกับแล้วกะมีสติในกานี้ะไรทบกอยสางช่กงนี้้วนงคนด้วยก็ขอให้น้องริบตัดสิักกอนยอะนะครับ À, uh, sinh nhật năm nay thì biết đã tròn 25 tuổi rồi Thì anh mong là Mick sẽ luôn vui vẻ Và đợt này thì Mick còn phải thực tập nữa Cho nên là nhớ phải nghỉ ngơi điều độ và nghỉ ngơi nhiều vào nha Cô đâu chờ Hả? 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 นอกจากจะใช้ชีวิตได้มีความสุขนะอีกสิ่างที่อยากขอคือโตขึ้นแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นเหมือนที่มิเคยบอกเลยว่าทุกปีบอกว่าไม่ว่าเราจะเด็กจะโตขนาดไหนสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือสุขภาพของตัวเองแล้วก็สิ่งที่ขอคือเรารู้ว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นสู้ๆเต็มที่ครับนอกจก่อันเาอย้เรยครับ